โย่สวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย pg นั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ด้วยละกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปด้วยนะทุกคน ก็วันนี้ทุน 2,000 บาทอยู่กับแปะกับทุน 2,000 บาท อะวะเอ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 อุวะเอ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 โอ้โหทุกคนเพลงนี้แม่งติดหูซะเหลือเกินใครเคยฟังบ้าง เฮียก็ไม่ค่อยไม่ได้เปิดฟังนะแต่แม่งไปที่ไหนก็ได้ยินหลอนหูไปหมดแล้วเพลงเนี่ยเอาจุดไรแดดเอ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 โอเคจะไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มคามาอย่าได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวะ V3 วันนี้ทุน 2,000 อาแปะสวัสดีครับแปะเพื่อนรักสวัสดีครับปลายไม้500 let's go วะเอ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  หลอนหูกูเหลือเกิน มา ตามสูตรเราเหมือนเดิมกดย้ำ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 กดเป็นจังหวะวันนี้มากดเป็นจังหวะจังหวะอะไรจังหวะแต่เฮียก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมพวกเองมันไม่เห็น เมาส์เฮียวะต้องไปปรับอะไรสักหน่อยแล้วมั้งไม่เห็นเมาส์มาหลายคลิปละหลายคลิปแล้วนะเฮียก็ไม่รู้ว่า มันทำไมไม่เห็นเมาส์อะเฮียก็งงเหมือนกันเดี๋ยวเฮียลองไปปรับให้ละกันนะไป โอ้แปะเด็กยับเลยว่ะวันนี้อ่ะโอเคโอเคโอเคแปะ อ่ะ กาได้กาได้กาได้ให้กินไปกล่องให้หรือกินไปกล่องเลยเดี๋ยวเฮียจะมาเอาครึ่งนะ ว่าบอกเลยว่ายังไง ว่าบอกเลยว่าถ้าว่าเอาครึ่งว่าเอาครึ่งหนักเลยนะแปะนะ มันได้เล่นมันได้เล่นว่ะทุกคนมันได้เล่นว่ะ ไปต่อดิฮะ มันได้เล่นแล้วมันได้เล่นแหละ อย่างนี้ต้องได้เล่นแหละ กดย้ำๆไปกดย้ำๆไปย้ำไปย้ำไป อ้าวกดย้ำๆวันนี้โดนรัวๆโอเคแปะ มึงจะแดกกูทุกไม้อย่างนี้ไม่ได้ ต้องเติมเพิ่มแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเฮียมา
One eternity later.
ละ เมื่อกี้ 2,000 กูไม่ได้เล่นสักไม้ ไม่ได้เล่นสักไม้เลยเฮียไม่ได้เล่นสักไม้เลยไอ้เปะ ไอ้เวน มึงก็เอากูเกินเพื่อน เองก็จะเกินไป ไม่ได้เล่นสักไม้เหลือจะถืออะไรของเองวะนะเฮ้ย มันโอ้ วันนี้มันแข็งวันนี้มันแข็งวันนี้มันแข็ง ได้เสมอได้เสมอถ้าแปะอยากได้ก็ได้เสมอ ไม่คลิกจะไม่คลิกย้ำถ้าวันไหนดูแล้วมันคลิกย้ำๆแล้วมันไม่ติดสูตรนะอย่าไปคลิกย้ำ ปล่อยเลยทุกคนปล่อยให้มันหมุนเลย แต่ตอนเนี้ยไม่คลิกหรือคลิกกูก็โดนอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยเฮ้ย กูจะกินกูอย่างเดียวไม่ให้กูเล่นเลยเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยจริงปะเนี่ยเองจริงจังเนี่ยโอ้โหล้างเบ็ดก่อนทุกคน ไม่ได้ละอย่างนี้ไม่ได้ละต้องล้างเบ็ดก่อนหนึ่งที เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วมันไม่ให้เล่นอะไรเลย วันนี้มันจะกินเกินไปหรือเปล่าแปะ มันจะเกินไปหรือเปล่าวะวันเนี้ย ไอ้มันไม่ให้เล่นจริงกันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ไปล้างเบ็ดก่อนครั้งแรก กดล้างเบ็ดแล้วอะไรก็ดีขึ้น โอเคกดล้างเบ็ดแล้วอะไรก็ดีขึ้น ถ้ามันอันนี้นะถ้ามันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็คือไปล้างเบ็ดอย่างเฮียนะทุกคนกดแบบ กดให้มันไปหาตัวจ่ายข้างนอกก่อนอะ ให้มันไปหาตัวจ่ายข้างนอกก่อนเฮียก็ลืมไปเลยว่ะมันต้องไปกดล้างนี้ไว้ก่อนมันต้องไปกดล้างก่อนนะ เฮียก็ลืมไปได้ยังไงวะคิวมาสวย เคมาต่อ10ทองแดง ลงผิดที่นะ10โอเคจ่ายเจต่อ จ่ายต่อมาเคมาซองแดงแถวแรกรออยู่อุ้ยเมื่อกี้เราออกจังเลยซองแดงรอบนี้ไม่ออกจ่ายเจมาเต็มระบบเปลี่ยนสวยๆเปลี่ยนไม่สวยเลยเปลี่ยนไม่สวยอย่างแรง อ้าวไม่จ่ายให้เล่นแต่ไม่จ่าย ให้เล่นแต่ไม่จ่ายเวทแปะซองแดงมาจริงฉับแถวแรกรออยู่ ไม่แง้มลงมาหน่อยวะเพื่อน ให้เล่นแต่ไม่จ่ายปาทัดมาเน้นๆดอกมีเอแถวแรกไม่มีฟาเกเตอร์ขวางทวงความเจริญซะเหลือเกิน เจมาก่อนเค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  ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเปะมันเปียกเกินวันนี้มันเอาเกินจัดไปรางวัลรวม812 บาทเข้าให้เล่น ให้เล่นแต่ไม่จ่าย ให้เล่นแต่ไม่จับ เหลือจะเชื่อจริงๆกดคลิกไปหนึ่งที โอเคกดคลิกหนึ่งทีรอดอยู่ ไปคลิกหนึ่งที สวย ไปข้างล่างคลิกหนึ่งที โอเคอย่างนั้นแหละสวยงามเพื่อน ไปต่อแล้วก็คลิกหนึ่งที เบรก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 ก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนไปแล้วก็คลิกหนึ่งที เลยเลยเลยอย่างนั้นแหละเพื่อน12 คูณ 14นี่แหละกูยาวจนได้ ยาว8จนได้เฮียจะเอาจนได้อะทุกคนมา มึงต้องจ่ายกูไอ้ป้า เปลี่ยนเป็นเคโอ้โหเคด้วยของจริงกันเนี่ย เคด้วยจ่ายเจมา ประทัดก็ไม่ได้เล่น เหมือนวันนี้มันจะไม่จ่ายนะทุกคน หรือว่าต้อง move on แล้ววะโอเคมาอย่างสวยไม่ได้เล่นด้วยอ้อว้าวรูอะ เปลี่ยนเป็นชิงฉับแอนกับกรอง โอ้โหไม่จ่ายให้เล่นแต่ไม่จ่ายทุกคนอย่างนี้เราต้อง ถอยสิครับรออะไรเสียไปแล้วเกือบ 7,000 กู เอาคืนยากนะเฮียบอกเลยอย่างเงี้ยชิงฉับมาเปลี่ยนสวยๆหน่อย อย่างนี้เลยไม่มันได้ชื่นใจหน่อยยิงฉับลงแถวแรกด้วย อย่างนั้นละคืนกูหน่อย ปาทัดมาปาทัดแถวสาม มาเมื่อมันจะกลับมาแล้ว เมื่อมันจะกลับมาแล้วหรือเปล่า ไหลไปก่อน ไหลไปให้กูทำใจหน่อย จัดไปที่รางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ 1,792 บาท มึงได้จ่ายกูอย่างนี้บ้างเถอะแปะนอนมาหน่อยแปะน้องอ่ะแปะน้องมาเลยโอ้ยจ่ายแค่นี้แหละ แล้วก็ไม่จ่ายละฮะ จัดไปเงินรางวัลรวมรอบนี้ 2016 โอเค เดี๋ยวจะเชื่อแท้ เดี๋ยวจะเชื่อแท้เรา หมุนแล้วก็คลิกหนึ่งที โอเค หมุนไปแล้วก็คลิกหนึ่งที โอเคใช้ได้ อันนี้ใช้ได้อยู่คนหมุนไปแล้วก็คลิกหนึ่งที หมุนไปแล้วก็คลิกหนึ่งที มันต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นหมุนไปแล้วก็คลิกหนึ่งที โอเคก็หมุนไปแล้วก็คลิกหนึ่งที อย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นพอแล้วครับ12คูณ16มา ดอกเนี้ยมีลุ้นนะเปล่ากูขอทุนกูคืนก็พอเพื่อน ไม่เอากำไรก็ได้ แต่ดอกแรกก็ว่าวใส่กูเลยแล้วกันอบอบอบ โอ้โหไม้นี้เหมือนหยาบเลยว่ะทุกคนชิงฉับชิงฉับแถวแรกขอเธอเอมาก่อนชิงฉับปาทัดแถวสองชิงฉับปาทัดแถวสอง สิ จ่ายกูหน่อยให้กูได้ชื่นใจให้กูได้มีเสียงเฮกับเขาหน่อยเพื่อน จัดไปรางวัลเป็นกับ992 บาท ให้กูได้มีเสียงเฮกับเขาหน่อยเจแถวสองมาหน่อย โอ้ยว่าวซะกูกลัวเลยไม้นี้ โอ้โหแล้วก็ไม่จ่ายกูแล้วหรอเพื่อน จ่ายกูหน่อยเธอสงสารกูเธอปารัต มาทำไม scatter กูเลยอย่างชอบมึงจริงๆปาทัดแถวสองปาทัดแถวสอง เคเต็มระบบแล้วยังไงต่อ10แถว2มา จ่ายก็จ่ายน้อยเกิน จัดไปรางวัลรวม 1,200 กำไรมา200ซื้อทีกำไร200แดกกูทีแดกกูทีละพัน แดกกูทีแดกกูพัน จ่ายกูทีจ่ายกู200ไปหมุนไปแล้วก็คลิกหนึ่งที โอเค หมุนไปแล้วก็คลิกหนึ่งที อย่างนั้นแหละลูกพ่อ หมุนไปแล้วก็คลิกหนึ่งที เอ้า หมุนไปแล้วก็คลิกหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดำโมโหหน่วงไอเวนเอ้ย อ้าวไม้2,000กูเตกสเลกหักกันเลยทีเดียวเชียว เหลือไม้900ไม้สุดท้ายไอ้รุก ไม้900ไม้สุดท้าย ไม้900ไม้สุดท้าย จ่ายให้เป็นสีสันสีมงคลให้ชีวิตกูหน่อยหัวมังกรหัวสิงโตมาขนาดนี้แล้วมันจะจ่ายกูอยู่ไหมล่ะ บายไม้พันเลยละกันไม้พันเดี๋ยว ขอเคลียร์หนึ่งทีก่อน1 2โอเคอย่างนั้นแหละจริงฉับจ่ายกูเลยไหมล่ะข้างนอกไอ้เวทไปโก้ ไป ไปแล้วก็เค้กหนึ่งที อุ้ยออกแนวหน่วงออกแนวหน่วง หมุนไปแล้วก็คลิกหนึ่งที ไปแล้วก็คลิกหนึ่งที เฮ้ยหน่วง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 โอ้กระตุกกึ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 กกระตุกดังกักกักกักหมุนไปคลิก พอก่อนหน่วงอะไรขนาดนั้น หน่วงอะไรขนาดนั้น12คูณ12มาดูกันดอกนี้จะจ่ายหรือเปล่า รู้สึกตัวคูณเยอะๆจะไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่วันนี้เอาตัวคูณน้อยๆไม่จ่ายกูสักรอบเลยทีเดียว มาจ่ายมาก่อนสวย เจมา วายสวย10 10เจมาก่อนตัวหนึ่งเอ้ยไม่ให้ว่ะ คิวแถวแรก คิวแถวแรกไม่มา จัดไปรางวัลกันตัว564 บาทชีวิต ศึกยืดเยื้ออีกแล้ว ชีวิตกูชีวิตข้าชีวิตกู โอ้โหนึกว่าจะเจเต็มระบบ วันนี้แปะว่าวล้วนเลยทุกคน ควรถอยของแท้ ควรถอยตั้งแต่กูได้ 3,000 แล้วกูทำไมไม่ถอย เค คิวมาก่อนเคมาเพื่อน 10J มาเต็มระบบเปลี่ยนสวยๆเปลี่ยนเคอ้าวเคมไปลงอะไรแถวแรกหมดวะเฮ้ยเคด้วย ไอเคด้วยเอ้ย โอ้ จัดมา804 บาทเฮียบอกว่าเฮียของหอบเงิน800กลับหน่อยละกันนะเฮียขอหอบเงิน800กูกลับหน่อยละกันในไอเวนเอ้ยวันนี้ไม่จ่ายเลยแต่ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวัดวิเกมชายเชียงวีหรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ด้วยกันทุกคนเนาะ ต้องหอบเงินหนีกันเลยวันนี้ ไว้เจอกันใหม่ ไวเริน